ผู้บริหารบริษัท Apple ยืนยันนะคะว่าจะไม่ช่วยปลดล็อก ไอโฟน ของผู้ก่อการร้ายหลังจากที่ศาลสหรัฐมีคำสั่งให้บริษัทช่วยเหลือหน่วยสอบสวนกลางสหรัฐหรือว่า เอฟ บี ไอ ในการสอบสวนคดีนี้ค่ะ นายทิมคุกประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Apple ออกมาตอบโต้คำขอของ เอฟ บี ไอ นะคะที่เรียกร้องให้ปลดล็อกรหัสผ่าน ไอโฟน เพื่อเข้าถึงข้อมูลของนายไซอิด ริซานริชวาน ฟารุก ผู้ก่อเหตุกราดยิงในเมืองซานเบอร์นาร์ดิโนเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง สิบสี่ คน โดยระบุว่าทางการไม่ควรใช้วิธีนี้ในการสอบสวนสืบสวน และยังคงปฏิเสธคำสั่งศาลนะคะที่ตัดสินให้บริษัทให้ความร่วมมือกับ เอฟ บี ไอ เนื่องจากการกระทำดังกล่าวจะกระทบต่อระบบความปลอดภัยของ ไอโฟน ซึ่งจะเป็นผลเสียต่อผู้ใช้ ไอโฟน ทั่วโลก รวมถึงในสหรัฐด้วยแม้ว่าทางรัฐบาลสหรัฐอเมริกาจะระบุว่าบริษัท Apple สามารถทำลายซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการปลดล็อก ไอโฟน ของผู้ก่อการร้ายได้ทันที หลังจากได้ข้อมูลที่ต้องการแล้วก็ตาม ผลสำรวจของสำนักข่าวรอยเตอร์สที่จัดทำโดย Ipsos ระบุว่ากลุ่มตัวอย่างร้อยละ ห้าสิบห้า แสดงความกังวลว่า เอฟ บี ไอ อาจใช้เทคโนโลยีดังกล่าวในการล้วงความลับ หรือว่าเจาะข้อมูลของผู้ใช้ ไอโฟน ด้วยนะคะ ขณะที่ผลสำรวจความคิดเห็นของชาวอเมริกันที่จัดทำโดยศูนย์วิจัยก็ชี้ว่าประชาชนส่วนใหญ่เห็นด้วยกับข้อเรียกร้องของ เอฟ บี ไอ ค่ะแม้ว่ากลุ่มตัวอย่างที่ใช้สมาร์ทโฟนส่วนใหญ่จะสนับสนุนจุดยืนของบริษัท Apple ก็ตามค่ะ